One, two, three.
ใส่ที่เท้านะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โหแน่นจังเลยวะ โหใส่รองเท้ายัง
ยัง
อันนี้จะใส่หมวกแล้วนะคะ เฮ้ยแต่หมวกมันเล็กไปหรือเปล่าวะ ถูกด้านไหม
ได้ไหม ได้แล้ว ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมมันแน่นอย่างนี้เนี่ย
อแมนด้ามันใส่ยังไงหรอ
เปิดอันนี้ เปิดแล้วนี่ใส่เข้าไป
ไม่เคยเล่นค่ะใส่เสื้อผ้าใส่
อันนี้อันนี้เคยเล่นที่
ใส่ไงวะไอ้เหี้ย
เคยเล่นครั้งหนึ่งแต่คนนี้ไม่เคยเล่นนะคะ
อุ้ยเกือบคำหยาบขอโทษค่ะ แนะนำให้มาก่อนนะคะเพราะว่าใช้เวลาในการใส่รองเท้านานมาก
ใส่ได้ป่าวะ
ใส่ไงอ่ะพี่
นี่คืออีกข้างติดอยู่เลยทุกคนอะไรอ๋อมันปรับได้เหรอ
นี่ไง เป็นนี่ไงปรับนี้
อ๋อมันมันปรับได้มันปรับได้
อ๋อมันปรับอย่างนี้ดัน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 ออก เราฉลาดแล้วค่ะ อ่าน่าปรับอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคค่อยใส่ พาเพื่อนมาลำบากนะคะ หมายถึงนี่พาเพื่อนมาลำบาก
แล้วคนนี้เขาไม่เคยเล่นไอซ์สเก็ตด้วยนะวันนี้จะพา
ไม่เคยเล่นเลยค่ะ
พาเพื่อนมาเจ็บขาซ้ำนะคะ
เราสู้ค่ะเราสู้ โอ้อ๋อนี่ไงขามันเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ โอ้เผื่อเวลามาสิบห้านาทีนะคะใส่รองเท้าเนี่ย ใส่ไม่ได้อีกข้าง
เดี๋ยว มันติดตรงนี้แล้วนี่
อุ้ยมันแน่นไปก็ไม่ดีนะลูก แน่นไปก็ไม่ดีนะต้องพอดี
เอาออกยังไง
อันนี้ทำไมใส่ล็อกไม่ได้
ปรับอันนี้ออกให้เดี๋ยวมันแน่น
นี่
ได้หรออ๋อโอเค
คุณพระอแมนด้าดูแลตัวเองนะ พี่ พี่ก็ดูไม่ได้ พี่ก็ดูแลใครไม่ได้เหมือนกัน
ใส่รองเท้าไปแล้วสามนาทีสิบเจ็ดนะคะ
คุณจะบ้า แต่รองเท้านานกว่าเล่นอีกนะเนี่ย
คือไม่ถึงเวลาใช่ไหม ใส่ไม่เข้าอ่ะเดี๋ยว
เออมันช่วยเหรอมันช่วย
มันติดอะไรอ่ะอ๋อเหรอมันมันติดข้ออ่ะ
นี่มันติดนี้
อ๋อเหรอ
ขึ้นมาเออ มันล็อกมันล็อก อ่ะ ดันมาเลยเหยียบมาเลย
โอเค
เออ เผื่อเวลาค่ะ พี่บอกแค่นี้
เสร็จแล้ว นี่ นี่
แล้วบัตรเราอยู่ไหนอะ
ฮะ
มึงกูอาจจะตายแล้วกูเล่นไม่เป็นละเฮล สวัสดีค่ะ
อ้าว เอากล้องซ้อนกล้องเหรอ
อ่ะสอนค่ะสอน
เอาซ้อนทำ vlog สองคนเหรอ ซ้อนเดี๋ยวซ้อนไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะ
คนเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวไปเล่นค่ะ ไม่น่าค่อยๆนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค เริ่ม
สวัสดีค่ะ
พูดอะไรหน่อย
สวัสดีค่ะ ลื่นมากเลยค่ะ ใครจะมาเล่นก็คิดใหม่แล้วกัน
ฮะ
คิดใหม่ว่าใหม่อีกที
คิดใหม่แล้วใหม่อีกที
ใช่ เล่นไม่น่าเล่นยากหรอก
ใช่ไหมไม่น่าเล่นยากเราสามารถ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะปล่อยจากเสาเนี้ยแล้วก็วิ่งไปตรงกลางเลย
นี่เห็นไหม
เออเอาไหมล่ะ
เราไม่ทำ
ทำเอาไม่ทำ
เราจะไม่ทำค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หมวกคือแน่นมากเลยอ่ะ
เหรอ หมวกดำ
โอ้ยรู้สึก
หมวกมันสูง
รู้สึกว่าหัวสูง เราฝาก คนถือกล้องถือกล้องไว้หน่อยนะไม่ถือหมวกไว้หน่อยนะ
มือหนึ่งถือกล้องนะมือหนึ่งถือหมวกให้เพื่อน ขาก็สั่น
เชื่อว่าเธอทำได้ ค่ะ มาเราพร้อมยัง
อะไรพอ
ยังไม่พร้อม เชื่อว่าการมาเล่นครั้งนี้น่าจะได้อะไร
อะไรนะ
ได้อะไรกลับไป
เออทำให้เพื่อนปวดขากว่าเดิม
ความ ความสุข
ได้ล้มไงท่าล้มนี่เราศึกษาท่าล้มมาแล้วด้วยนะท่ายังไงนะท่าล้มอ่ะ
มันไม่เป็นอย่างนี้เว้ยมันไม่เป็นอย่างนี้ถ้าล้มมันเป็นแบบสวยมากคือมันล้มอย่างนี้
ท่าล้มโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่น่า ไม่พร้อม
โอเค ท่าอะไรคะเนี่ย ท่าอะไร เออ เออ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 เขาเท่อะเขาเท่ปล่อยมืออันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ปีสี่ทำอะไรคะ
พี่ปีซีทำอะไรคะ
เล่นสเก็ต
เฮ้ยทำได้ดิ Let it go
ปล่อยมันไป
Let it go เออน้ำแข็ง
เราเกิดข้างหน้าการยืนไม่ได้อ่ะเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยเฮ้ยเขาเขาเกือบวืบแต่กลับมาได้อ่ะเออเขาเขาเขากลับมาได้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นจริงเดี๋ยว
ลื่นจริงค่ะ อยากถ่ายลงไอจีมาก เราต้องถ่ายลงไอจี
ไหนปล่อยมือให้ดูดิ เออเอาเขาไม่ต้องจับแล้วอะครับนอนๆดูดิ ผมก็ไม่ได้จับอะมือนึงถึงก็ผมก็ไม่จับเหมือนกันครับ เออเขาก็ไม่ได้จับอะเออ
ทำอะไรเลย จับหน่อย จับหน่อยแม่
เขาจับไปละ เดย์สอง
เท่าเดิมเลยค่ะ
อะ วันนี้ไม่มีแบบ แล้วเจอใครนะ
เราเจอใครเนี่ย ครั้งแรกและครั้งครั้งเดียวในชีวิต หมายถึงเจอน้อง
น้องเขาไม่ทำการเดย์ห้ากัน นี่ไง เออ เออ ความรู้สึกหลังเล่นเสร็จ
น้องชื่ออะไรนะน้ำมนต์
น้ำมนต์เหรอ
ช่วยชีวิตได้เยอะเลย
เฮ้ยเขา
สนุกมากมาครั้งหน้ามาอีก
มาครั้งหน้าเรา
ถ้า
professional แล้ว
ถ้ามีถ้ามีเวลา อย่างแรกต้องมีเวลา
ถ้ามีเวลา
ใช่เอาสองชั่วโมง ไม่
โอ้สองชั่วโมง
สองชั่วโมงไม่ หนึ่งชั่วโมงได้
อ๋อหนึ่งชั่วโมงเนาะ อยากบอกอะไรให้กับคนที่มาฝึก คนที่แบบไม่กล้าเล่นสเก็ตแต่อยากมาลองเล่นเนี่ยประสบการณ์
ไอ้ มันก็ดีมันดีมันดีมันดีถามว่ามันดีไหมดี แต่ว่าแต่ว่าดี แต่ว่าถ้าสมมติว่าชอบอะไรที่มันท้าทายผจญภัยที่นอกจากเล่นเกมอย่างอื่นก็คือมาได้
อืม
ใช่
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เต็มสิบให้สิบเอ็ด
อ๋อสิบเอ็ดเลย
อืมเพราะว่า
เออ
มันมันดูแบบว่าเหมือนอะไรที่เราเข้าไม่ถึง
มันได้ออกกำลังกายด้วยป่ะรู้สึกว่ามันแบบ
ใช่รู้สึกแบบว่าออกกำลังกายถ่ายรูป หมายถึงถ่ายรูปอะ <laughs> ไม่ได้เล่นเลย แล้วก็อยากจะฝากคนที่มานะคะ ก็เตรียมถุงเท้ามาด้วย แล้วก็เสื้อเสื้อผ้านะคะ
อ่าเตรียมถุงเท้า แบบแบบนี้ก็ได้มั้งแบบเสื้อยืดแล้วก็กางเกง
เออ แบบเสื้อยืดแบบนี้ได้
เออ
แต่ว่ากางเกงอ่ะ
อ่ากางเกงทำไมนะ
อย่าใส่มากางเกงยีนนะอย่าใส่มา
เอาทำไมอ่ะ
มันใหญ่แล้วมันเกะกะ เหมือนเราเข้า
มันทำให้การ movement ยากใช่ไหม
ใช่ movement ยากนิดนึง แล้วก็น้องสอนมาด้วยว่าต้องเป็นตรงนี้
ตัววีปะตัววีเออแล้วก็แบบทำตามน้องเราได้ไหม
ตรงนี้เป็นอย่างนี้ step step slide step step slide
ถ้า
step step slide
ใช่กันด้วย
ใช่ อย่างนั้นด้วย
อ่า
สนุกมากอแมนด้ารู้สึกไงคะ
รู้สึกว่าอันนี้ครั้งที่สองแล้วกัน ก็รู้สึกตอนแรกๆเล่นไปเฮ้ยก็ถามว่าเฮ้ยทำไมปวดหลังวะรู้สึกปวดไหม
เออ ปวด
รู้สึกมันเกร็งๆตรงหลังอะไรเงี้ยแล้วแบบพอน้องแบบพอน้องสอนเทคนิคนั้นอะอะไรนะ
ปวดดิ อ่า
step step slide
step step slide
รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไปเร็วเลยแบบ
เออใช่
รู้สึกว่าความปวดหลังหรือความเกร็งหายไปเลยเว้ย
อืมอืม
เออแล้วเราเขาก็จับมือเราใช่ป่ะเราก็แบบพาไปพารอบหนึ่งเราก็แบบ
ใช่ เหมือน
เออมันมันร่างกายมันชินอะ
เออ เราต้องมีเพื่อนอะเราต้องมีเพื่อนที่แบบจับมือมาด้วยกัน
ถ้าน้องดูวิดีโอนี้
ถ้าน้องดูวิดีโอนี้พี่ดังแล้ว
อยากขอบคุณน้องด้วย
อ่าใช่อยากขอบคุณน้องด้วย
แต่น้องจะมาดูไหม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่ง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 